อะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโรงกลึงช่างหนุ่ยนะคะ
มาเหอะมาเหอะ
วันนี้นะคะ มีทีมงานโก๋หลังวังมาช่วยนะคะ
มีกระดาน
ตอนนี้ก็ทำเครื่องอยู่นะคะนี่ อันนี้นะคะ ช่างบิวจากบางกระทุ่มนะคะ
เอาวุ่นวายเขาสักหน่อย
ตอนนี้อัพเครื่องอะไรกันอยู่คะ
ร้อยสี่
ร้อยสี่ใช่ไหมคะ แข่งสนามไหนเนี่ย
ฮะ อันนี้เครื่องเกินนุ่น
อ๋อโก
วังไข่เน่า
โกนุ่นโกนุ่น
ใช่
อันนี้ก็จะมีสุภาพบุรุษ
เก้าสิบสี่
นะคะ สองคนรอเหลานั่งอยู่กำลังคุยธุระกันอยู่นะคะ
แม่มึงมันหล่อเหลาขึ้นมา
เสี่ยวอนกับเสี่ยนัทนะคะ
มึงนี่มันหล่อเหลาขึ้นมาทันทีเลย
อันนี้เรามาดูมือพ่นสีของทีมโก๋หลังวังนะคะ
วับขึ้นมาเลยไอ้นาเหี้ย
เขากำลัง พ่นสีอย่างดุเดือด
ดูถอดเรื่อย
สวัสดีค่ะสไปซ์
แล้ว นั่นเท่าไหร่ ผมขอคนลดไปสี่พันท่วนไป
ช่างสนามนี้จะไปยังไงดี
งานกันอยู่ตั้งหลายคนนะเนี่ย
ยังไม่ได้ประกอบเลยครับ เป็นซากเลย
อันนี้เครื่องลูกค้านะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะแบบว่าขึ้นเพลงนิดหน่อยนะคะ
ค่ะลุงโป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ แล้วคนถ่ายโทรศัพท์ไม่หวัดดี
เอ๊ะ นุยนุยแตกไหม
ไม่ไม่ไม่รู้อะ
อันนี้เราก็มาดูเมียช่างบิวนะคะ
ไม่เราอยากรู้ว่ามันแตกไหมว่า
มานั่งเป็นกำลังใจให้อยู่นะ
มันดัง
ไปด้วยอะ
อะไร
เออมันก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวปล่อยแม่เลย มันก็ไม่ดังไปแล้ว ลองเมื่อกี้เนี่ย